จากงานชิ้นที่แล้วที่ครูให้เราวาดเก้าอี้ไปนะครับอ่าทีนี้เราก็จะมาต่อเนื่องกันด้วยเรื่องการเขียนภาพฉายนะครับ ภาพฉายก็คือการเขียนภาพในแต่ละมุมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุม top front อ่า top front แล้วก็ side top ก็คือด้านบน ด้านบนก็คือด้านนี้นะครับ ด้านบน front คือด้านนี้นะครับ side คือด้านนี้ ทำไม front ถึงต้องเป็นด้านนี้ ถ้าสังเกตนะครับว่าการที่เราจะนำด้าน front ก็คือด้านหน้าเนี่ย รายละเอียดที่มากกว่าด้านอื่นถึงจะเป็นด้านหน้านะครับ จะสังเกตได้ว่าตรงนี้ จะตรงนี้ไม่มี ตรงนี้ก็เลยต้องเป็นด้าน side ส่วนตรงนี้มีรายละเอียดที่มากกว่าก็เลยให้เป็นด้านหน้า ขั้นตอนแรกเลยให้นักเรียนสมมติอันนี้เป็นสมุดวาดเขียนของโรงเรียนนะครับ ที่นักเรียนมี ให้เราแบ่งก่อน แบ่งเป็นสี่ส่วน แบ่งเป็นสี่ส่วนแล้วก็เว้นจากขอบมาหนึ่งเซนติเมตร แล้วเราก็ร่างเส้นบางๆไว้หนึ่งเซนติเมตร นี่เราจะได้ลักษณะนี้นะครับ อ่า จะเริ่มวาดกันที่ด้าน top ก่อน ด้าน top คือด้านนี้การที่มองลงมาตรงนี้นะครับ อ่า สังเกตได้ว่าพวกเราทุกคนต้องกำหนดด้วยนะครับว่ารูปเก้าอี้เราเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ ของครูเนี่ยจะกำหนดเป็นสี่คูณสี่ ตรงนี้ก็สี่ ตรงนี้ก็สี่ แล้วก็ตรงนี้ก็สี่ ก็คือจะเป็นจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ที่ครูได้กำหนดไว้เนาะ เป็นสี่คูณสี่ อ่า หลังจากนั้นมาเราก็เริ่มเริ่มวาดกันได้เลย อ่า ตรงนี้ครูก็จะกำหนดให้เป็นสี่อ่า เราสามารถลากเส้นเข้มได้เลยนะครับ ถ้าเรามั่นใจแล้ว อ่า ครูก็จะลากเส้นเข้มเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นสี่ ตรงนี้ก็สี่นี่ เห็นไหมครับว่าเราก็จะได้ด้านบนก็คือด้าน top แล้ว แต่นักเรียนอย่าลืมนะครับ จะเห็นว่ามันมีขาเก้าอี้ด้วยที่ซ่อนอยู่ข้างใน ให้เรากำหนดนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ ทุกมุมเลย เป็นเส้นปะนะครับ ตามขาเก้าอี้ อันนี้กำหนดคร่าวๆนะครับ อ่า แต่พอเรามาวาดจริงบนนี้ ให้เรากำหนดไว้เลยว่าตรงนี้จะมีขนาดเท่าไหร่ ตรงนี้ครูจะให้เป็น ห้าคูณห้า มิลลิเมตรนะครับ ห้า ห้า ห้าคูณห้า มิลลิเมตร เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเรามาวาดบน เอ่อ แปลนของเรา เราก็จะกำหนดเลย ห้า ตึก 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 อ่า เราก็จะได้ขาเก้าอี้ที่ซ่อนอยู่ข้างในนะ ก็คือตรงนี้ ตรงนี้ ขั้นต่อมา ครูก็จะมาวาดด้าน เอ่อ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก่อน ให้เรา เห็นไหม เราจะได้ด้านบนแล้ว เราก็ เราอยากรู้ด้านข้างมีขนาดเท่าไหร่ใช่ไหม เราก็กำหนดมา ตรงนี้เราเป็นสี่เหมือนกัน เก้าอี้ตรงนี้จะเป็นเก้าอี้ที่มีขนาดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะ เป็นกล่องสี่เหลี่ยมจัตุรัส อ่ะ ครูก็จะ ครูก็จะฉายภาพมาเลย ฉายมา ตรงนี้ครูก็จะฉายมาเหมือนกันครับ อ่า เห็นไหมว่าเราก็จะได้ขนาดที่มีความเท่ากันแล้ว เมื่อเราได้ปุ๊บ ตรงส่วนที่เราจะใช้ ให้เราขีดเข้มไปเลยครับ ตรงนี้ความ ความสูงตรงนี้เห็นไหม ครูกำหนดไว้เป็น สี่เซนติเมตร ครูก็จะใช้ สี่เซนติเมตร บริเวณขาเก้าอี้เลย นี่ นี่เราก็จะได้เก้าอี้แล้ว แล้วเราอยากจะรู้ว่าความหนาของขาเก้าอี้เนี่ย ความหนาตรงเนี้ย มีขนาดเท่าไหร่ เราก็ฉายมาจากตรงนี้เลยครับ เป็นการฉายภาพมาจากภาพ เอ่อ ด้านบนนะครับ ฉายมา นี่ แบบนี้เราก็จะได้ความกว้างของขาเก้าอี้แล้ว นี่แล้วก็ลากเส้นเข้มไปเลย นี่ ส่วนบริเวณตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ถึงตรงนี้ ครูกำหนดของครูเองให้เป็น หนึ่งเซนติเมตร หนึ่งเซนติเมตรนะครับ แล้วเราก็มาวัดกันเลย หนึ่งเซนติเมตร ประมาณนี้เนาะ หนึ่งเซน อ่า เราก็วาดไปเลย นี่ เห็นไหม เราก็จะได้เก้าอี้ด้านซ้ายก็คือด้านข้างมาแล้ว อ่า ขั้นตอนต่อไปเราจะมาวาดด้านหน้ากัน ด้านหน้าคือด้านนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนักเรียนควรที่จะมี อ่า ครึ่งวงกลม หรือไม่ก็จะเป็นไม้บรรทัด เอ่อ ขนาด สี่สิบห้า องศาก็ได้ครับ ไม้บรรทัด สี่สิบห้า องศาเนี่ยมีประโยชน์ยังไง ก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องมานั่งใช้ เอ่อ ครึ่งวงกลมแล้วก็มาวัดหาองศา แต่ว่าให้เราใช้ครึ่งวงกลมที่มีขนาด สี่สิบห้า องศาเลยเนี่ยมาใช้ในการทำงานนะครับ ก็คือ อ่า ตรงนี้คือจุดกลางของภาพนะครับ ให้เรานำไม้บรรทัดที่มีขนาด สี่สิบห้า องศา มาวางไว้ตรงนี้ อ่า เอาให้ตรงนะครับ แล้วเราก็ขีดขึ้นไป เส้นนี้จะมีขนาด สี่สิบห้า องศา นี่ สี่สิบห้า องศาเนาะ ต่อมาเราก็มาดูต่อครับว่าด้านหน้าเนี่ยเราจะเริ่มวาดกันตรงไหนก่อน ขั้นตอนแรกเลยให้เราฉายภาพจากบริเวณด้านบน อ่า ฉายมา ภาพมันจะได้มีความ เอ่อ สมมาตรกัน แล้วก็ใกล้เคียงกัน อ่า พอถึงจุด สี่สิบห้า องศาแล้วให้เราฉายลงมาเลยครับ อ่า ขีดมาตามครูเลย แบบนี้ ให้เราฉายลงมาเลย นี่ เราก็จะได้จากตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ฉายภาพตรงนี้ต่อนะครับ จะเป็นความสูง ความสูงเนี่ย สังเกตว่าด้าน ด้านข้างกับด้านหน้ามันต้องเท่ากันเนาะ ไม่งั้นเราจะนั่งไม่ได้ เราก็ฉายมา ฉายความสูงมา นี่เราก็จะได้ เราก็ได้รูปทรงแล้วครับ รูปทรงที่เราไม่จำเป็นจะต้องมาวัดจากรูปต้นฉบับเลย และเพียงเราฉายลงมาเราก็จะได้รูปทรงที่มีขนาดเท่ากันหมดเลย เห็นไหมครับ ต่อไปเราก็เริ่มร่างจุดที่เข้มก่อนเลย เริ่มขีดเข้มได้เลยครับ ขีดเข้มในส่วนที่เราต้องการ อ่า เราก็จะได้แล้ว อ่า พอเห็นนี้แล้ว ตรงนี้ความกว้างของขาเก้าอี้ เราสังเกตได้ว่ามันก็เท่ากันเนาะ แต่ว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องมาวัดกันตรงนี้อีก ให้เราฉายภาพมาเลยครับ ฉายเหมือนเดิมเลย พอถึงจุด สี่สิบห้า องศาให้เราทิ่มมันลงมาอ่า ขานี้ก็เช่นกัน ฉายมันลงมาครับ อ่า เราก็มาลากสีเข้ม ลากเส้นเข้มได้เลยอ่า พอเราอยากรู้ตรงนี้ เราก็ฉายมาอีก อ่า เราก็ขีดเข้มได้เลย เห็นไหมครับ ขนาดก็จะเท่ากันพอดีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขาดอีกหนึ่งอย่าง ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครูให้ขนาดตรงนี้มีปริมาณ ห้า มิลเนาะ ห้า มิล ห้า มิลลิเมตร แล้วก็ความสูงจากตรงนี้ หนึ่ง เซนติเมตร ไอ้พวก เอ่อ ความสูงความกว้างเนี่ย นักเรียนสามารถกำหนดได้เองเลยนะครับ แต่ว่าเมื่อเรามาวาดบนนี้ต้องมีขนาดที่เท่ากัน อ่า ครูก็มาดูจากรูปนี้เลย รูปนี้ เป็นการ เราต้องฉายภาพนะครับ เรามาวาดตรงนี้เลยไม่ได้ เราต้องฉายมาเป็นหลักการวาด อ่า ครูให้ความสูงนี้ หนึ่ง เซน หนึ่ง เซน แล้วก็เป็นจุดประเนาะ เพราะว่ามันเป็นด้านนี้มันไม่มี ให้เราเป็นจุดประ ด้าน ด้านข้างนี้เราจะไม่เห็น ให้มันเป็นจุดประ ความสูงของความหนาของเก้าอี้ก็เป็น ห้า มิลที่ครูกำหนดไว้ ห้า มิล นี่เราได้เส้นประตรงนี้แล้ว เราก็ทำการฉายได้เลย ฉายมาตรงนี้ แล้วเราก็มาลากเส้นเข้มได้เลยนะครับ นี่ สุดท้ายแล้วเราก็จะได้ ภาพฉายที่มาจากภาพสามมิติตรงนี้นะครับ อ่า ดู ทุก ทุกอันจะมีมาตราส่วนที่เหมือนกันหมด เพราะว่าเราฉายจากมุมนี้ ที่มี สี่สิบห้า องศาด้วย ตรงนี้ก็สำคัญครับ ต้องเป็น สี่สิบห้า องศาเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ อ่า งานต่อไปให้นักเรียนทำงานแบบนี้แหละ เหมือนครูเลย ให้เราทำลงบนสมุดวาดเขียนนะ แล้วก็ส่งมาในคลาสรูม เดี๋ยวครูจะสร้างงานให้ แล้วก็ นักเรียนไม่ต้องลบ ไม่ต้องลบลายเส้นพวกนี้ออก นักเรียนทำแบบไหนให้นักเรียนทิ้งลายเส้นพวกนี้ไว้ให้ได้หมดเลยนะครับ โอเค เป็นการฝึกนะครับ ซึ่งข้อกำหนดก็คือตรงนี้ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนครูเนาะว่าจะต้องสี่เซนต้องเป็นห้ามิลต้องเป็นหนึ่งเซนติเมตร ให้นักเรียนกำหนดได้เองเลย แล้วก็นำมาวาดเป็นภาพฉายให้ตรงกัน โอเคนะ อ่า วันนี้ก็เท่านี้ครับ